ไม่ใช่โดนหลอก
สวัสดีครับสถานีรถไฟมาแล้วครับ ครับเนี่ย รถสินค้าครับ สถานีชลบุรีตอนกลางคืนครับเดี๋ยว ต้องบีบแต่แน่ เอาเล่นเอา ขบวนแปดสองหกครับ มาผมไม่รู้ก่อนตอนนี้ผมยังใช้ชุดนักเรียนอยู่ครับ ครับกว่ารถจะมาช้า เฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละเอาคราวนี้แหละคราวนี้แหละตรงนู้นไป สองขบวนแล้วครับ
ซ้ายอย่างอ้อมสวน คือทางนี้ไปก่อนด้วย ทางนี้ไปก่อน
อยู่ทางนี้ไปก่อน สวนครับสวน
คือทางนี้
ทางนี้ก่อน
ใครมาก่อน
ไปฝั่งนี้มาก่อน
พอๆกัน
พอๆกันใช่
เราทางนี้ก่อนละ
รีบหลบก่อน จี เอ จี เอ มั้ง จี เอ
ตรง
ถือเองถือเอง
ตรงกลางเดี๋ยวมันเข้าตัดเดี๋ยวไปตัดเสียงได้ไหม
ไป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  ได้ เฮ้ย hitachi ครับฝั่งนี้ hitachi ครับ ฝั่งนี้ hitachi ครับ
คือให้มันตรงกลางอย่างนี้
hitachi ครับฝั่งนี้ แล้วแล้ว
ให้ตรงกลาง
แล้ว
อย่างนี้
แล้ว ฝั่งนี้ได้ hitachi ครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ hitachi ครับ hitachi โอ้ยนานๆทีเห็น hitachi ครับ hitachi
เรื่องนี้เราไม่
hitachi ครับผม สุดยอด นานๆทีจะเห็นครับ สุดยอดครับผม โอ้ยพี่ห้าหนึ่งหกครับ โอ้ บอกแล้วคุ้ม hitachi คุ้ม
สวยจังเลยไม่เคยถ่ายสวยเลยนะ
แล้วคลิปนี้สวัส